สวัสดีค่ะ นางสาวนพรัตน์แสนบ้านนะคะ เป็นเชฟซัฟฟอน วันนี้จะมา train น้ำยำนะคะ ใช้เวลา train ประมาณ สิบห้า นาที วัตถุประสงค์หลักในการ train วันนี้นะคะ เพื่อให้พนักงานทุกคนนะคะ ได้ทำน้ำยำให้ตรงตาม recipe เหมือนกันนะคะ เราจะมาเริ่มจาก
ไม่เอาชั่วโมงตีเหรอ
วัตถุดิบและอุปกรณ์นะคะ จะมีแส้ตีนะคะ แล้วก็หม้อตีนะคะ มีน้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย ทุกอย่างเราจะชั่งในปริมาณตาม recipe ของเรานะคะ เริ่มจากใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บมันจะเป็นก้อนใหญ่นะคะ เราก็มาบี้ให้มันเป็นก้อนเล็กๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะตีให้มันละลายง่ายขึ้น น้ำตาลทราย น้ำมะนาวนะคะ น้ำปลา ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ให้น้ำตาลละลายนะคะ หลังจากที่เราตีจนน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็ต้องชิมก่อนทุกครั้งนะคะ ชิมให้ได้รสชาติตาม recipe ที่เราตั้งไว้นะคะ เพราะว่าบางทีน้ำมะนาวมานะคะ จะอาจจะเปรี้ยวไปหรือว่าไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ การทำน้ำยำวันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย มีใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
อยู่ได้กี่วันคะ
น้ำยำด้วยนะคะ ถ้าเราแช่ในตู้เย็นสามารถอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อันนี้เราไม่ต้องไปเคี่ยวไฟต่อแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องเคี่ยวแล้วค่ะ
อันนี้เป็นน้ำยำแบบว่าไม่ใช่เป็นน้ำยำทั่วไปแต่ไม่ใช่ซีฟู้ดแต่พริกใส่พริก
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเป็น base เลยค่ะ เป็น base ของน้ำของยำต่างๆ ยำซีฟู้ด ยำกุ้นนิ่มลิ้นจี่อะไรของเรานะคะ แล้วก็สามารถเอาไปเพิ่มเป็นน้ำยำเอ่อ ยำผักกูดอะไรแบบนี้ค่ะได้ แล้วก็สามารถเอาไปทำเป็นน้ำยำซีฟู้ดของเราได้ค่ะ
รสชาติที่บอกว่ารสได้รสชาติตาม recipe คือเป็นรสชาติแบบไหนคะ
ค่ะ จะเป็นรสชาติกลมกล่อมจะมีความเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานค่ะ
เปรี้ยวนำ
จะไม่มีความโดดโดดเปรี้ยวโดดเค็มไปอะค่ะ
เปรี้ยวนำ
มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ต้องกรองไหมครับ
ไม่ต้องกรองแล้วค่ะ เพราะเราตีจนให้น้ำตาลละลาย
อ๋อแค่ตีให้ละลายใช่ไหมครับ
เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครไม่มีคำถามแล้ว วันนี้ก็ขอจบการ train น้ำยำเพียงเท่านี้นะคะ แล้วในครั้งต่อไปนะคะ เราก็จะ train น้ำยำซีฟู้ดนะคะ โดยใช้ base หลักเป็นน้ำยำตัวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ